วันนี้เราก็จะมารีวิวการใช้ตู้ Elex เป็นครั้งแรกของเรานะคะ บังเอิญเราขับเจอระหว่างที่เรากำลังจะไปเข้าแคมป์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการใช้ตู้ Elex กันนะคะทุกคน ว่ามันยากหรือง่ายยังไงนะ
เดี๋ยวเราสมัคร เพิ่งจะสมัครเปิดเมื่อกี้เองค่ะทุกคนนี่เป็นการใช้ครั้งแรกเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเติมไฟเพิ่มก่อน
ตอนนี้เราก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่นิดนึงนะ ถ้าแนะนำนะ เราแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ โหลดแอป แล้วก็สมัครเตรียมไว้เลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับหน้าตู้แบบนี้นะคะ ก็เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาสแกนบาร์โค้ดตรงหน้าตู้ได้เลย แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีเนี่ย เขาก็จะมีขั้นตอนในการสมัครแล้วก็การใช้เป็นป้ายใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถไปศึกษาการใช้ของเจ้า Elex นี้ได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนเนี่ย เดี๋ยวเราก็กำลังจะทำให้เพื่อนๆดูนะว่ามันทำยังไงบ้าง เริ่มจากสแกนบาร์โค้ดที่หน้าตู้เลยนะคะ ก็จะมีให้สแกนเสร็จแล้ว เราก็หยิบตัวสายชาร์จตัวนี้ค่ะ เข้าไปจิ้มกับรถเราได้เลย ก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ มันจะมีปุ่มกดให้เรากดแล้วก็ ดึงเข้ามาเสียบได้เลยนะคะ ก็เสียบเข้าไปเลยค่ะ
อันนี้เราก็เสียบหัวชาร์จ เสียบหัวชาร์จเสร็จแล้วเราก็ ดำเนินการต่อ อันนี้เราเพิ่งมาชาร์จครั้งแรกนะคะ ทุกคนก็เลยอาจจะแบบงงๆหน่อยๆ เมื่อกี้ชาร์จตู้ไปเสร็จแล้วมันก็ให้เรากรอกข้อมูลเพิ่ม อ่านี่ อันนี้อยู่ ที่หน่วยละเจ็ดบาทห้าสิบนะคะทุกคน อันนี้อยู่ที่หน่วยเจ็ดบาทห้าสิบ มันกำลังชาร์จอยู่หรือเปล่า อ๋อ ต้องมากดเริ่มการชาร์จก่อน เพื่อเป็นการตรวจสอบ ก่อนเริ่มชาร์จมีการทดสอบตัดบัตร อ๋อ อันนี้เหมือนเราเพิ่งจะผูกบัตรเข้าไป เขาก็จะมีการเหมือนทดสอบตัดบัตรเครดิตของเราอะว่าบัตรเครดิตเราใช้ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพอมันเขาเรียกว่าอะไรอะตัดเสร็จแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะคืนเงินเข้าในบัตรให้เราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เรามาชาร์จให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนนะ พอดีว่า ก่อนที่เราจะเข้าหาด หาดเจดอะพอดีเราเจอตู้ชาร์จเราแบตเราเหลืออยู่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราก็เลยมาชาร์จเพิ่มอีกสักนิดนึง พอดีเจอตู้นี้แล้วเราไม่เคยชาร์จเดี๋ยวเราลองลองชาร์จกันก่อน
ไหนๆวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาชาร์จเจ้าตู้ Elex เป็นครั้งแรกแล้ว เราก็เลยขอทำคลิปสำหรับการชาร์จตู้ไฟ Elex เลยแล้วกันนะคะ
หวังว่ารอบนี้จะไม่มีปัญหานะ เพราะทุกครั้งเราชาร์จ เอ้ยรอบนี้ได้ เพราะเพื่อนๆทุกครั้งเวลาที่เราอ่ะชาร์จไฟตู้ใหม่ๆทีไรอ่ะ คำหมายหมายถึงว่าเวลาที่เราเจอตู้ใหม่ๆยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอ่ะเรามักจะมีปัญหากับมันครั้งแรกทุกครั้งไม่ก็ชาร์จไม่ได้มั่งโดนตัดมั่งนู่นนั่นนี่มั่ง
นี่คือคลิปที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่เราชาร์จรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกในแต่ละตู้นะคะ ว่าเรามีประสบการณ์กับการชาร์จยังไงแต่ละตู้ ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากทราบเนี่ยว่าเราเจออะไรมาบ้างเนี่ยต้องลองไปย้อนดูนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงอ่ะถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราอาจจะทำรวบรวมคลิปชาร์จไฟในแต่ละที่ที่เราเคยไปชาร์จว่าแต่ละตู้เนี่ยเป็นยังไงนะ
แต่ครั้งเนี้ยเราเราชาร์จตู้ Elexa ในครั้งแรกรอบนี้เราชาร์จผ่านนะทุกคนไม่โดนตัด เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเต็มให้ทีแล้วกันถ้ามีโอกาสนะอันนี้เรามาแบบพอดีเจอเขาพอดีก็เลยลองมาชาร์จแล้วก็มานั่งกดกดสมัครอะไรก็โดยเบื้องต้นก็ไม่ยากนะคะง่ายดี อ่ะเดี๋ยวเรารอชาร์จกันก่อน
ตอนนี้เราก็ชาร์จไปที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทุกคนอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดบาทจุดเจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะ เราว่าจะชาร์จสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนอ๋อแล้วพอดีว่าที่เนี่ยพอดีเราอะแพนไปเห็นนี่เลยทุกคนเห็นไหมไกลๆตรงนู้นเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเป็นแม็กแคมอะค่ะก็คือสำหรับเจ้าอ่าปั๊ม พี ที ที นี้นะคะนอกจากเขาจะมีตู้ชาร์จไฟของ Elexa แล้วเนี่ยก็คือถ้าเราอะสมัครบัตรกับของทาง พี ที อะค่ะซึ่งเขาจะมีหลายเลเวลของเขาอะนะเราก็สามารถที่จะมาจอดรถนอนในปั๊ม พี ที แบบนี้ได้แล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือไม่ก็จะเป็นพวกเครื่องซักผ้าปลั๊กฟงปลั๊กไฟเงี้ยเขามีให้เราพร้อมเลยนะอันนี้เราก็ดูมาคร่าวๆนะคะทุกคนซึ่งเราว่าทริปหน้าเราว่าเราอ่ะจะมาลองจอดรถนอนในปั๊ม พี ที ที่มีสัญลักษณ์แม็กการ์ดอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเข้าไปจอดรถนอนได้เพราะเขาบอกว่าเขามีห้องน้ำแล้วก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆให้เราเลยแล้วก็เนี่ยมีที่ชาร์จไฟของ Elexa ด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะลองมาจอดรถนอนในรถกันดูนะยังไงก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะว่าเราจะใช้ชีวิตในการจอดรถนอนในรถปั๊ม พี ที เนี้ยยังไงแต่เราว่าเราคงต้องตอนนี้เราเราเคยสมัครบัตรแต่เป็นบัตรเขียวนะทุกคนแต่รู้สึกว่าตัวของ พี ที เนี่ยมันจะมีบัตรของ อี วี ด้วยนะคือพูดง่ายๆถ้าเราสมัครบัตรของ อี วี Max อะเราจะมาชาร์จเจ้าตู้ Elexa เนี่ยเหมือนมันจะมีส่วนลดนะคะทุกคนอันนี้เรายังไม่ได้หารายละเอียดมานะคะ ใครพอจะทราบรายละเอียดหรือว่าเคยใช้เจ้าตัว อี วี Max Card อี วี สีแดงอยู่อะมาเล่าให้ฟังกันหน่อยสิว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีสิทธิพิเศษอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเราก็สนใจเจ้าบัตรตัวนี้เหมือนกันนะเพราะสำหรับเจ้าตู้ Elexa เนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะ
ตอนนี้เราก็จะชาร์จเต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะทุกคนก็เมื่อกี้แบตเราอยู่ที่ หกสิบ ตอนนี้เราชาร์จถ้าเราเต็ม เก้าสิบ ก็เท่ากับเราชาร์จเข้าไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้เวลาเพียง สิบหก นาทีเองนะคะทุกคนก็เป็นเงินที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะคะก็ อ่า นี่เราสิ้นสุดการชาร์จเลย ยืนยันการชาร์จ นี่วิธีหยุดชาร์จก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็คงจะน่าให้เราไปเอาหัวออก นี่ตอนนี้เราชาร์จเต็มที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางต่อกันค่ะ
สรุปสำหรับเจ้าตู้ Elex นะคะ ก็เหมือนเหมือนกับทุกตู้นะคะ ก็คือโหลดแอป แล้วก็สมัครสมาชิก แล้วก็ผูกบัตร อันนี้ก็แล้วแต่บางแอปนะ อย่างเช่นของ พี อี เอ เนี่ยจะไม่มีการผูกบัตร ก็คือเราจะต้องเป็นลักษณะของการเติมเงินนะคะ ส่วนเจ้า Elex นี่ก็คือต้องเป็นลักษณะของการผูกบัตรเครดิตอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โดยรวมแล้วใช้งานง่ายค่ะ พอเราสมัครเสร็จแล้ว เราก็ไปสแกนที่หน้าตู้ เสร็จแล้วก็เอาหัวชาร์จ ไปชาร์จกับรถเราได้เลย เมื่อเราต้องการที่จะหยุดการชาร์จ ก็ไปกดหยุดการชาร์จที่โทรศัพท์ของเรา แล้วมันก็จะหยุดการชาร์จ แล้วเราก็สามารถที่จะถอดหัวออกไปได้เลยนะคะอ๋อสำหรับเจ้าตู้ Elex นี้นะ จะมีราคาหน่วยก็คือเป็นราคาเดียวนะคะ ก็คืออยู่ที่หน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ ก็คือไม่มีช่วง off peak on peak เหมือนกับเจ้าตู้ พี เอ นะ กับเจ้าตู้ อี วี Station ก็คือรู้สึกจากที่เราอันนี้ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะคะ ตู้ที่มีช่วง off peak on peak จะมีของ อี วี Station แล้วก็ของ พี อี เอ นะคะ ที่จะมี on peak off peak อันนี้ถ้ามีค่ายอื่นยังไงก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มากันได้นะว่ามีค่ายไหนที่มีช่วงเวลาของค่าไฟอะค่ะ ส่วนเจ้าตู้ Elex นี้ก็คือราคาเดียวนะคะ คือที่หน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ เจ็ดบาทห้าสิบ ไม่มีช่วง off peak เหมือนกับ พี เอ และ อี วี Station นะคะ ซึ่งเราว่ามันเหมาะมากสำหรับในช่วงวันธรรมดาหรือในช่วงที่เราอยู่ในของ on peak อะค่ะ เพราะมันอยู่ที่หน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ มันถูกกว่า อี วี Station กับ พี เอ ที่เป็นช่วง on peak ในช่วงเวลา on peak อะค่ะทุกคน ก็คือบางทีอะเราออกมาเที่ยวในช่วงที่เราไม่ได้ไม่ใช่ช่วง off peak อะค่ะ เราก็จะเลือกมาชาร์จของ Elex ในช่วง on peak ก็จะอยู่ที่หน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ ก็คือพูดง่ายๆ Elex คือชุดชาร์จเวลาไหนก็อยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะทุกคนสำหรับตู้ที่เราเจอมาถือว่าตู้ตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกนะคะ แล้วถ้าเราชาร์จเรื่อยๆ เราก็จะมีคะแนนเก็บสะสม แล้วมันก็จะได้เลเวลของการชาร์จ แล้วก็อาจจะได้ไฟที่ถูกลง และตู้ก็หาง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ปั๊ม พี ที ที Station นั่นเองค่ะ ซึ่งมีเยอะมากๆ โดยเฉพาะถ้าเราออกต่างจังหวัดปั๊ม พี ที ที มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นไงล่ะคะสำหรับตู้ Elex ก็ถ้ายังไงก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้รถ อี วี อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ